เสน่ห์ของการท่องเที่ยวชุมชน คุณจะได้เดินชมย่านเมืองเก่า สัมผัสเรื่องราว ศึกษาประวัติศาสตร์ ลองชิมอาหารพื้นถิ่น ทำกิจกรรมร่วมกับผู้คนในชุมชน และได้รอยยิ้มแบบนี้ ชุมชนที่ผมกำลังพูดถึงก็คือชุมชนย่านเมืองเก่าริมแม่น้ำเพชรบุรี ชุมชนย่านเมืองเก่าแห่งนี้ได้รับรางวัลชุมชนท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมยอดเยี่ยมประจำปี 2561 ซึ่งประกอบไปด้วย 3 ชุมชน ชุมชนคลองกระแชง ชุมชนวัดเกาะ และชุมชนตลาดริมน้ำเพชรบุรี เมื่อเรามาถึงจุดต้อนรับนักท่องเที่ยว จะได้รับรู้เรื่องราวความเป็นมาของจังหวัดเพชรบุรี และสดชื่นกับ welcome drink สมุนไพรพร้อมกับขนมไทยโบราณสุดแสนอร่อย ชมวัดเก่าแก่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย และงานปูนปั้นฝีมือช่างเมืองเพชร พร้อมทั้งชมพิพิธภัณฑ์หนังใหญ่อายุกว่า100 ปี และลองทำกิจกรรมตอกกระดาษลายหนังใหญ่ ศึกษาประวัติศาสตร์ศาลาเก่าแก่ที่เล่าเรื่องราวอดีตของเมืองเพชรบุรีผ่านภาพถ่าย และเก็บรวบรวมวัตถุโบราณจากก้นแม่น้ำเพชรบุรี สักการะสุนทรภู่ท่าน้ำที่ท่านได้ขึ้นเรือมา และกล่าวขานไว้ในนิราศเมืองเพชร ถึงสภาพแวดล้อมของแม่น้ำเพชรบุรี ไว้อย่างไพเราะ สามารถจินตนาการถึงภาพในอดีตได้เป็นอย่างดี บ้านที่รวบรวมโปสเตอร์หนังของพระเอกดัง มิตรชัยบัญชา นักแสดงคนเมืองเพชร และฉายหนังสุดคลาสสิกให้กับนักท่องเที่ยว ชมบรรยากาศเสน่ห์ของตลาดเก่า ชิมข้าวแช่ เมนูพื้นถิ่นชื่อดัง และแชะถ่ายรูป street art ที่บอกเล่าเรื่องราวชุมชนย่านเมืองเก่าเพชรบุรี เห็นเสน่ห์ของการท่องเที่ยวชุมชนแบบนี้ แล้วคุณจะรออะไร ออกไปเที่ยวกันกับชุมชนย่านเมืองเก่าริมแม่น้ำเพชรบุรี รอยยิ้มจากชุมชนจะทำให้คุณรู้สึกดี จนยิ้มไม่หุบ